สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้แอปอ่านข่าว หลายคนเล่นแล้วนะคะ หลายคนก็ถอนเงินไปแล้ว หลายคนก็ยังไม่ได้เล่น ตัวนี้ถ้าใครที่ยังไม่เคยเล่น อยากเล่นลิงก์นุชลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ การสมัครของตัวเนี้ย ตอนที่นุชสมัครนุชสมัครผ่านลิงก์นะ มันก็เลยไม่ต้องใส่รหัสแนะนำ แต่ถ้าใครที่ไปดาวน์โหลดที่ App Store หรือ Play Store เอง รหัสแนะนำเดี๋ยวนุชแปะไว้ให้ข้างๆนะคะ ส่วนการถอนเงิน แอปเนี้ย ตรงนี้ แอปนี้ณตอนนี้เขาถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่ 1 บาทนะคะ ซึ่งการถอนเงินของเขาถอนเข้า True Money Wallet 1 บาท ซึ่งการถอน 1 บาทของเขาเขาจะมีเงื่อนไขว่าถอน 1 บาทเพียงชวนเพื่อน 1 คนทุกวัน ค่าบริการ 0 บาท หรือจะใช้อยู่ที่ 30,000 เหรียญ เดี๋ยวนุชจะมาถอน 1 บาทให้ดูนะคะว่าการถอนเงิน 1 บาทมันจะเป็นอะไรยังไง เดี๋ยวนะ ของนุชมี 6 3 4 8กดเข้าไป เสร็จแล้ว รอให้สีฟ้าขึ้น เห็นด้วย อ๋อ โอเค การถอนเงิน 1 บาทจะใช้เหรียญทั้งหมดอยู่ที่ 30,000 เหรียญ ซึ่ง ไม่ คนที่ไม่มีเพื่อนก็หาเงินได้นะ ไม่มีเพื่อนก็หาเงินได้ ไม่ถนัดการอ่านข่าวก็เล่นเกมได้ เพราะว่าในคลิปก่อนโน้นนุชเคยทำเกี่ยวกับการเล่นเกมแล้วได้คะแนนเหมือนกัน ซึ่งหลายคนไม่ชอบการอ่าน ก็อาศัยว่าเล่นเกมเอาละกัน การเล่นเกมของเขา เขาจะมีบอกว่า เราจะต้องเล่นเท่าไหร่ เราจะต้องเล่น ให้ผ่านด่านที่เท่าไหร่ หรือจะต้องเล่นกี่วัน เราถึงจะได้คะแนน ยังไงก็ลองเล่นดูแล้วกันนะคะ อันนี้ยังไม่ถอนละกัน เดี๋ยวนุชจะรอให้ได้ยอดเยอะๆก่อนแล้วค่อยถอน เพียงแค่ว่าเมื่อกี้เข้าไปดูว่า 1 บาทมันถอนยังไงนะคะ อันนี้ 1 บาทใช้อยู่ที่ 30,000 เหรียญนะ ใครที่ไม่ถนัดการเชิญเพื่อนก็หาเงินจากแอปนี้ได้ ส่วนถ้าใครที่คิดว่าก็เชิญเพื่อนก็ได้ไม่ซีเรียสอะไร ก็ เมนูตัวนี้ ส่วนด้านหลังตรงนี้เป็นรหัสแนะนำนะคะ รหัสแนะนำของนุชก็คือ 39727042 เดี๋ยวใส่ให้ไว้ข้างๆนะคะสำหรับคนที่ ต้องให้ใส่รหัสแนะนำ หลายคนนิดนึง หลายคนบอกว่าถอนเข้า Wallet แต่เขาให้ใส่อีเมล คือนุช ลองกดถอน 2-3 ครั้ง มันก็ไม่ให้ใส่นะเพราะเราเลือกถอนเข้า Wallet ใช่ไหมแต่ถ้าใครบอกว่ามันยังไงมันก็ต้องให้ใส่พี่ เรา เราก็คิดดูแล้วกันว่าเราจะใส่หรือไม่ใส่นะคะ อันนี้ก็เอาที่เราสะดวกแล้วก็สบายใจละกัน แต่ถ้าการถอนเงินเข้า Wallet มันจะเสียไม่เสียค่าธรรมเนียม แต่ถ้าถอนเข้า PayPal มันจะเสียค่าธรรมเนียม ซึ่งการถอนเงินเข้า PayPal เราจะต้องผูกแอป PayPal ของเราเข้ากับแอปนี้นะคะ เราถึงจะถอนได้ อันนี้คือการถอนเงินนะ อ่ะแต่ประมาณนี้ละกันนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยมีย้ำอีกรอบหนึ่งอยากเล่นลิงก์นุชลงไว้ให้ที่ใต้คลิป แล้วก็ฝากช่องด้วยนะคะ Money ออนไลน์แล้วก็ฟรีสตูดิโอใครชอบแบบไหนกดติดตามแบบนั้น แต่ถ้าใจดีกดติดตามทั้ง2ช่องเลยนะคะ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ